วันนี้ได้มาร่วมบุญทอดกฐินที่วัดใหม่กวางทองตำบลคำตะโนดอำเภอคามจังหวัดปราจีนบุรีอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ คนหนาแน่นมากครับ คนเยอะมากครับ แล้วก็มี
ครับวันนี้ก็มาร่วมบุญทอดกฐินที่วัด กวาง ตำบลคำตะโนดอำเภอคามจังหวัดปราจีนบุรี คนก็มาร่วมบุญเยอะครับออกทานกันเยอะมาก
มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ เลยอนุโมทนาขอบคุณนะครับ คุณ ทบทิพย์ใช่ไหมครับ มากอิ่มและครอบครัว1,000 บาทเพื่อขอประกาศอนุโมทนามั่งมีสีสุขร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป
เอาผ้าไหมหลวงปู่
รับประกันว่า ตะกรุดหลวงพ่อสั่ง
เอาหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย เอาพูดเลย
วันนี้มาเรามาทำบุญวัดใหม่กวางทอง
ครับครับสาธุ
กินโรงทาน
ครับสาธุ
ทำบุญแล้วก็ทำโรงทานนะคะ
สาธุ
เชิญนะครับ เชิญได้เลย
มาจากท่าตูมเนาะ ปล่อยไปทานแม่ไม่อยู่เหรอ ตู มาตรงนี้จากไม้ตรงนี้จากตรงที่ ได้ไม้ได้ยัง เชิญจ้าเชิญจ้าทำบุญ100 บาท200 บาท300 บาทบอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้มีสูปักได้เลยนะครับ สาธุ เองพาพาหาหาลือลือรวยรวยรวยอย่างเดียวหลวงพ่อสามบอกรวยอย่างเดียวใครมาวัดใหม่กวางทอง ทุกผู้ทุกคนนะครับใครได้พบเห็นมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนี่หลวงพ่อท่านก็ช่วยชี้นำช่วยชี้แนะ ช่วยนำพา ให้ผ่าน
พัดชำชื่น
ครับ มาจากไหนครับ
สมุทรปราการ
อุ้ยมาไกลมากครับ มาร่วมบุญที่วัด
วัดใหม่กวางทอง
ตำบลคำตะโนดอำเภอคามจังหวัดปราจีนบุรีมาด้วยศรัทธาใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
แล้วมีมากี่คนครับ วันนี้มากี่คนมาทีมงานกี่คน
สองรถตู้
โอ้สองรถตู้ครับนำอะไรมาบ้างครับวันนี้ครับ
มีข้าวสารมีน้ำ
โอ้ยนะครับ
เครื่องอัฐบริ
นี่ครับนี่ใช่ไหมครับทั้งหมดนี้ใช่ครับ โอ้ยวันนี้ครับคนแจกได้เป็นหลายพันคนเลยครับ วันนี้ครับ ก็อนุโมทนา
สาร400 กิโล
ครับข้าวสาร 400 กิโลนะครับนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ทุกท่านนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุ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 นี่ครับนี่มีกรอบอีกนะครับ พี่ๆเขามาทุกปีนะครับเขามามอบแจกให้กับชาวบ้านชาวเมืองเขตตำบลคำตะโนดอำเภอคามนะครับกับหลวงพ่อซำวัดใหม่กวางทองตำบลคำตะโนดอำเภอคามจังหวัดปราจีนบุรีครับเขาเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ เป็นศรัทธานะครับศรัทธามากครับครับขอบพระคุณมากครับสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนขอบคุณมากนะครับ ครับวันนี้ก็ ผู้มีศรัทธานะครับมาร่วมบุญแล้วก็ทุกท่านก็ได้น เอาของมาร่วมแจกทานนะครับ มีข้าวสารนะครับนี่ครับคนจำนวนมากเลยครับ
ตอนนี้คน มาร่วมบุญที่วัด ใหม่กวางทองจำนวนมากนะครับเขามารอรับทานคิวยาวนะครับ ยาวมาก2คิว แล้วก็มีของมาแจกคนมาออกโรงทานพร้อมใจกันมาร่วมกันศรัทธาร่วมบุญ
คนเพียบครับคิวยาวครับ คิวยาวมากนะครับ คิวยาวมากสองแถวนะครับ นี่คืองานกฐิน วัด ใหม่กวางทองตำบลคำตะโนดนะครับ ที่วัดหลวงพ่อซำนะครับ งานทอดกฐินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่1นะครับ วันเสาร์นะครับ เดือน พฤศจิกายนนะครับ
คนก็ได้มารอ รับทานนะครับ รับแจกอาหารนะครับจำนวนมากนะครับมาก แล้วก็ของมีไม่อั้นนะครับเพราะทุกคนก็มาเห็น แม้แต่เอาซาลาเปาอะไรมาขายก็เขาก็เหมาแจกทานกันนะครับ คนเขามีศรัทธานะครับอยากร่วมบุญด้วยเพราะคนเยอะนะครับ แล้วก็ทุกคนก็มีหัวใจเดียวกันคือมาร่วมบุญ ทำบุญกฐินนะครับ เพื่อนำเงินไปถวายผ้านะครับผ้ากฐินแล้วก็จะได้นำเงิน ถวายกฐินถวาย แล้วก็ให้พระอัปปรุณวัดวารามนะครับ ด้วยศรัทธาของชาวบ้านทุกคนที่ออกมาร่วมกันในครั้งนี้ครับดูครับ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลยครับที่มาร่วมบุญนะครับ คือที่วัด ใหม่กวางทองนะครับตำบลคำตะโนดอำเภอโพธิ์คามจังหวัดปราจีนบุรีก็ จะเป็นแบบนี้มาทุกปีครับ เพราะว่าด้วยบารมีของหลวงปู่สำนะครับ ที่ท่านได้มามักได้ไม่รักมักที่ชัง
ครับวันนี้ก็เป็นบุญกฐินวัดใหม่กวางทองตำบลคำตะโนดนะครับ ของหลวงพ่อซำวันนี้ก็ชาวบ้านชาวเมืองมาร่วมกัน ทำบุญนะครับ แล้วก็มีมารับทาน แล้วก็ชาวบ้านก็นำของที่อยู่ตามบ้านนะครับออกมานะครับ มานั่งขายนะครับ ของบ้านๆนะครับบ้านๆเลยนะครับเนี่ยบ้านๆเลยครับ นะครับชาวบ้านเขาก็นำของมาขายครับ ครับเนี่ยมาของบ้านๆนะครับนี่ครับบ้านๆนี่คือของบ้านๆเลยนะครับ ของบ้านๆเลย นะครับเนี่ยคน ขายยิ้มน่ารักมากเลยครับ นู่นคนนู้นครับนู่นครับ นู่นนะครับของบ้านๆนะครับ ของปลอดสารเลยครับ นี่คือของปลอดสารเลยนะครับ ปลอดสารเลยปลอดสารเลย นี่ครับ อย่างนี้ก็หายากนะครับ ที่แบบบ้านๆมานั่งปอกกันอย่างนี้ครับ นี่ครับ ขอภาพนะครับ สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีขอภาพด้วยนะครับนะครับ ก็เผยแพร่นะครับ เดี๋ยวนี้ยังมีวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็การค้าการขายแบบธรรมชาติอยู่นะครับบ้านๆอยู่ครับ นี่ปอกข้าวหลามครับข้าวหลามนะครับ
ไปได้กล่าว
ครับตอนนี้ก็ได้มาร่วมทอดกฐินที่วัด
พร้อมกับผ้าอานิสงส์
หนองกวางตำบลคำชะโนดอำเภอคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ไปไหนอีกคนล่ะ ครับ
ครับเจอเลยนะครับตอนนี้เหลืออยู่3-4ต้นเจ้าภาพอยู่ไหนเอ่ย ครับเชิญเลยนะครับประการขอบคุณนะครับเจนะร่ำรวยมั่งมียิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุอนุโมทนาขอบคุณคุณสมพงษ์